สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าตาจะพามาชมทุเรียนที่ปลูกยากแสนยากนะ ย่าปลูกมาจะแปดปีแล้วยังไม่ได้สักต้นนะ รอบนี้ที่ย่าบอกว่าเป็นรอบสุดท้ายนะคะ ถ้าไม่รอดก็จะไม่ขอปลูกใหม่อีกเลยนะ เนี่ยสำหรับต้นนี้นะ ที่ปลูกสิบเอ็ดต้นไปตอนนี้เหลือห้าต้นนะคะ ห้าต้นก็ยังเป็นลูกผีลูกคนอยู่นะคะ เนี่ยต้นนี้ก็พอ พอดูได้นิดนึงนะคะ เนี่ยข้างๆกันหญ้าขุดแล้วเนี่ยขุดเตรียมไว้สำหรับที่จะปลูกผักนะคะ พอฝนผ่านไปนิดหน่อยก็จะปลูกผักกินแล้วนะคะ เนี่ย ต่อไปเรามาดูต้นที่สองนี่ต้นที่ย่าอยากนำเสนอนะ เนี่ยเป็นต้นที่สวยที่สุดในขบวนห้าต้นก็ว่าได้นะคะสำหรับต้นนี้กำลังจะแตกยอด คือปลูกครั้งแรกนะ ยาฆ่าเชื้อรา ปุ๋ยคอก คือทำตามวิธีการที่เขาแนะนำแต่ละช่องแนะนำมาย่าทำหมดแล้วนะคะ แต่สุดท้ายก็เหลืออยู่ห้าต้น ก็มีต้นนี้นะคะที่ค่อนข้างโตหน่อยสำหรับย่าก็คือสวยที่สุดหญ้าบริเวณโคนนี่ก็จะถอนเอานะคะนี่ย่าจะมานั่งถอนออกนะนี่ คือรักษาสุดชีวิตเลยนะคะ นี่ดูใบเขากำลังออกยอดนะคะ คือใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ขี้ไก่อัดเม็ดเมื่อเดือนก่อนนู้นนะ ผ่านมาประมาณเดือนกว่าๆ แล้วเขาก็แทงยอดขึ้นมานะคะ ตอนนี้ย่าก็กำลังลุ้นว่าเขาจะโตแล้วเขาจะมีใบด่างใบร่วงไหม เพราะว่าเท่าที่ปลูกมาพอโตหน่อยนึงใบร่วงนะ ทั้งร่วงทั้งกิ่งตายนะ มีทุกสารพัดโรคนะคะ เนี่ยที่จะเป็น แต่พอมาปีเมื่อกี้ย่าปล่อย ยากำจัดเชื้อราก็ไม่ต้องใช้ ปุ๋ยคอกก็ใส่ทีละนิดทีละหน่อย น้ำก็รดพออยู่ได้นะคะ พอหน้าแล้งก็พอมันเริ่มเหี่ยวหน่อยก็จะรดเอาไว้นะคะ เนี่ย คือปล่อยตามธรรมชาติมันเลย ไม่ต้องทำให้มันดีๆแล้วนะ ส่วนบริเวณนี้ก็จะมีอยู่สามต้นนะ ต้นหนึ่งนี่ปลูกมาสี่ปีแล้วนะคะนะ นี่คือต้นปลูกมาสี่ปีนะคะ เนี่ยคือต้นที่อยู่ข้างซ้ายมือนะคะ อยู่ทางซ้ายมือ ส่วนต้นนี้ก็เกือบๆจะสามปีแล้วนะคะนี่ คือล่าสุดแล้งเมื่อกี้นี่ แห้งตั้งแต่ใบทุกกิ่งนะคะ ใบร่วงหมด แล้วก็แห้งจากยอดลงมาเรื่อยๆนะคะ นี่จนกระทั่งว่าหญ้าต้องมาตัดยอดออก นี่เห็นไหมคะ นี่รอยตัดยอด ฉะนั้นก็จะเหลือกิ่งที่อยู่ข้างล่างเนี่ยสำหรับต้นนี้สี่ปีกว่าๆที่ย่าตัดนะตัดลงมาเรื่อยๆเลยนะคะเนี่ย เพราะว่าเขาแห้งลงมาเนี่ยผลสุดท้ายนี่ตรงนี้จะเป็นรอยเสียบนะเลยรอยเสียบขึ้นมาเนี่ยพอตัดมาถึงตรงนี้ก็ทิ้งไว้นะคะเพราะมันผ่านที่ตายเขาแล้ว แล้วเขาก็เริ่มแตกยอดใหม่ขึ้นมานะคะนี่นี่นี่ ก็มีแนวโน้มว่าจะสวยอยู่นะคะเนี่ยย่าก็จะปล่อยไว้อย่างนี้แหละใส่ปุ๋ยรดน้ำไปแบบธรรมชาติส่วนต้นที่อยู่ข้างๆกันนี่เป็นรอยเสียบนะคะนี่ขึ้นมาเนี่ยขึ้นมานี่ก็กิ่งที่มันแห้งนะ แล้วก็ปลายที่แห้งเนี่ยที่ย่าตัดนะ คือตัดเกือบทุกต้นเลยที่เหลืออยู่เนี่ยนะก็เหลืออยู่แค่ต้นเดียวที่ไม่ได้ตัดในบริเวณนี้ก็จะมีอยู่สามต้นนะคะมีต้นที่ปลูกก่อนเป็นปีๆเลยนะเนี่ยแล้วก็มีต้นมาปลูกทีหลังห่างกันเป็นปีนะคะนี่ แต่สภาพไม่ต่างกันเลยนะคะเนี่ยข้างๆกันก็จะมี ผักหวานป่านะคะเนี่ย บริเวณนี้ส่วนมากก็จะตัด ใบไม้มาคลุมไว้นะคะ วันนี้ย่าก็นำผลงานมาเล่าสู่กันฟังนะคะยอมรับนะว่าทุเรียนนี่ปลูกยากมากนะในรอบนี้ถ้าไม่รอดนี่คือย่าเลิกปลูกแล้วนะคะจะไม่ปลูกเขาอีกเลยเนี่ยเอามาให้ดู ข้อตั้งแต่แล้งปีเมื่อกี้นี้ก็มาปล่อยเลยนะคะทีนี้ยากำจัดเชื้อลงเชื้อราอะไรนี่จะไม่ใส่เลย โดยเฉพาะเคมีนะคะย่าจะไม่ได้ใช้เคมีเลยนะก็จะเลี้ยงดูไปแบบนี้แหละว่าเขาจะโตหรือไม่โต คือทำมาทุกวิถีทางแล้วผลสุดท้ายมันก็ไม่ โตไปเท่าไหร่ก็จะปล่อยแบบธรรมชาติเลยนะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าวันนี้พามาตามผลการปลูกทุเรียนนะคะก็ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ